<laughs> สวัสดีค่ะ มันเริ่มเหี่ยวแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่งนะคะ 101 9 <laughs> สวัสดีค่ะป้าจ๋า <laughs> สวัสดีทุกท่านนะคะ หนูก็เพิ่งดูของป้าจ๋าจบไปตะกี้นะคะ พี่น้อยหนูว่าจะลงไปข้างล่าง แต่บังเอิญหนู โอ๊ยหนูอยู่ข้างบนก็ได้ ฝนมันตกแล้ว แล้วมันเปียกค่ะพี่หน่อย หนูก็เลย โอ้งั้นอยู่ข้างบนดีกว่า <laughs> หนูก็เลยกลับขึ้นมา <laughs> ตลก ตลกตัวเองมากเลยค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ อือฮึสาเตรียมตัวไปข้างล่างแต่กลับขึ้นมา ก็เลยต้องเซ็ตโทรศัพท์เครื่องใหม่อีกเหมือนเดิม ไปข้างล่างก็จะใช้อีกเครื่องหนึ่ง <laughs> ป้าจ๋าบอกสวัสดีน้องหน่อยอ่ะพี่นาน <laughs> พี่นานสวัสดีค่ะ ดองผักค่ะพี่หน่อย ก็ไม่เชิงว่าดองหรอกพี่ มันใส่ไว้ในน้ำมันผักอันนี้แหละ ผักอันนี้แหละ ที่ดิวเคยทำให้ดูกันเมื่อก่อนไง อันนี้แหละค่ะ อันนี้มันซื้อมาหลายวันแล้วพี่มันเลยเริ่มเหี่ยวแล้ว มันใบมันเริ่มเหี่ยวเพราะว่าเราซื้อมาเป็นอาทิตย์แล้วอ่ะ มันก็เลยจะไม่ค่อยสดเหมือนรอบก่อน แต่ว่าก็กินได้ ป้าจ๋าสวัสดีค่ะ อากาศกลับมาหนาวใช่เลยค่ะพี่หน่อย ตอนแรกหนูเดินไปถึงข้างล่างแล้วหนู โอ๊ย มันแฉะอ่ะ ฝนมันตกเมื่อคืนอ่ะ หนูก็เลยงั้นมานั่งพูดคุยกับเพื่อนๆข้างบนดีกว่า สัก 15-20 นาที พี่นานบอกสวัสดีค่ะ คุณน้อยเยอรมัน อันนี้หนูทำไปเมื่อวันก่อน มันเป็นน้ำมันนะคะ อันนั้นอะมันเป็นน้ำมันมะกอก น้ำมันโอลิฟ ก็เลยมันก็จะออกสีเหลืองๆ แต่มองในภาพมันออกสีดำ ป้าจ๋าหัวใจบวกๆ นะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาพูดคุย <laughs> คลิปก็ทำไม่เสร็จค่ะ ทำแล้วแหละ แต่ว่ามันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ป้าจ๋าบอก น้องน้อย สวัสดีค่ะ <laughs> มันอาจจะไม่ค่อยสดนะ จริงๆ มันจะต้องสดกว่านี้ แต่ว่ามันอ่อนนะทุกคน มันอ่อนมากเลย ไม่เป็นไร เพราะว่าเปลือกข้างนอกอะเราทิ้งอยู่แล้ว มาไม่ทันป้าจ๋า <laughs> หนูเพิ่งดูไปป้าจ๋าตะเกียโอ้ย เขียนแบบรีบๆ มากเลยค่ะทุกคน เขียนแคปชั่นแบบรีบมากเลย <laughs> พี่นาน หมูมะแขว่น หมูมะแขว่นหนูไม่เคยกินเลยแต่น่าอร่อยจังเลยอ่ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ เนาะ แซ่บอีหลี นี่ถ้าเดินลงไปในสวนแต่ว่ามันหนาวอ่ะ <laughs> เดินไปได้ครึ่งทางเลยกลับขึ้นมาคืน <sighs> มันอยู่ข้างบนก็ได้ โอ้แต่ <laughs> อันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะคะ มันคืออาร์ติโชกนะคะ <laughs> แต่มันอาจจะเปลือกมันอาจจะเริ่มสุกแล้ว <laughs> เดี๋ยวหนูจะต้องรีบทำนะคะ เพราะว่าข้างในมันยังดีอยู่ แต่แค่ข้างนอกมันอาจจะซีดนิดนึง แต่ข้างในมันยังสดอยู่ค่ะ ข้างในมันยังสวยงาม เว้ย จะว่าไปแล้วหนูลืมจดชื่อนะเนี่ย ดูจดชื่อก่อน วันนี้วันที่ 22 เนาะ สวัสดีพี่น่านนครชาแนลนะคะ ขอบคุณป้าจ๋าพาสุข ขอบคุณพี่น้อยชีวิตติดดินนะคะ หนูเสียดายเชอรี่มากเลย มันกำลังสวยงาม มันกำลังสวยงาม เจอหนาวเข้าไป หนูไปเดินดู อุ้ย เชอรี่หนูมันร่วงไปครึ่งหนึ่งแล้ว สวัสดีทั้ง 11 ท่านนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายนะคะ Pia Pattaravade ค่ะ Pia Pattaravade อ้าว ย่าวันวัน อ้าว ไอเครื่องหนูอันนี้มันไม่อัปเดต เดี๋ยว ย่าวันวัน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่กันด้วย <laughs> พี่กันก็มา พี่กันเดนมาร์กนะคะ พี่นานบอกพี่กัน คุณกัน สวัสดีครับ ย่าวันวัน สวัสดีค่ะ <laughs> ป้าจ๋า สวัสดีค่ะ พี่กันบอกป้าจ๋า สวัสดีค่ะ ย่าวาน อีกแป๊บ อีกไม่นานพี่หน่อยก็จะมีคลิปเป็นแสนวิวแล้วนะ พี่บัว สวัสดีค่ะ พี่บัว พี่บัวบุษบง พี่บัวบุษบง พี่บัวไปเที่ยวทะเลประจวบเหรอคะ พี่บัวบอกย่าวันวัน สวัสดีค่ะ พี่บัวบอกทักทายทุกบ้านจ้า <laughs> หนูก็อยู่ไม่นานหรอกพี่ 15 นาที เอ้ย 15 นาทีแก ประมาณ 15 นาทีนั่นแหละ คุณบัว สวัสดีครับ ยินดีด้วยค่ะพี่หน่อย ใช่ค่ะพี่หน่อยจะตามย่าวันวันไปแล้ว เก่งมากเลย <laughs> Hi, my friend. Good morning. My friend Maris Cooking <laughs> ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า Maris Cooking Maris Cooking โอ้ <laughs> เฮ้ย ยังอุตส่าห์แวะมาเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ Thank you, my friend. Thank you very much. How are you? How are you? อ่านชื่อเขาถูกหรือเปล่า โอ้ย ยื่นหน้าไปซะ หนูก็ <laughs> ดอกอะไรคะน้องเปีย มันเป็นดอกผักชนิดหนึ่งค่ะ มันจะมีชื่อว่าอาร์ติโชก ผักชนิดนี้ก็จะหาซื้อยากเหมือนกัน <laughs> พี่บัวก็ Hello everyone. <laughs> พี่บัวบอกชีวิตติดดิน สวัสดีจ้า มันมีชื่อว่าอาร์ติโชกค่ะ เป็นผักที่ค่อนข้าง อันนี้มันเริ่มเหี่ยวแล้วนะคะพี่บัว ปกติมันจะต้องสดกว่านี้ แต่หนูซื้อมาหลายวันแล้ว มันก็เลยแบบเริ่มเหี่ยวแล้ว ไม่ใช่หลายวันธรรมดา คือเป็น 4 วันแล้วมั้ง 4-5 วันแล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างจะหายากนิดนึง พอเราเจอเราก็เลยซื้อมา ซื้อมาเยอะเกินสี่ตะกร้า <laughs> ซื้อมาสี่ตะกร้าแล้วก็เราก็ปอกไม่ทัน ใช่เลย คล้ายๆ ดอกบัวเลยค่ะ มันก็คล้ายๆ กันแหละพี่ น่าจะคล้ายๆ กันแหละ แต่ว่ามันเป็นผัก <laughs> เวลาจะกินก็ต้องปอกข้างนอกออกให้หมด ปอกเปลือก ใช่ค่ะ ดอกใหญ่มาก อันนี้คือมันเริ่มเหี่ยวแล้วนะ นี่ถ้ามันไม่เหี่ยวมันจะดูอวบกว่านี้อีก มันเริ่มเหี่ยวแล้ว มันอ่อนมากเลย ที่นี่เรียกมันว่าอาร์ติโชก เป็นผักที่มีวิตามินเยอะ มีวิตามินสูง มีธาตุเหล็กสูง แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆ เลย <laughs> เขาบอกว่าถ้าเรากินเป็นประจำก็จะช่วยป้องกันเกี่ยวกับเรื่องไขมันพอกตับ แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลในเลือดหรือในอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> พี่หน่อย <laughs> แต่ว่าเวลาจะทานมันก็แกะยากนิดหน่อย ถ้าแบบคนที่แบบไม่ชอบก็จะขี้เกียจ จะไม่ชอบเลย ขี้เกียจปอกเปลือกอะไรเงี้ย <laughs> ขอบคุณหัวใจกดต่อ เอ้ย หัวใจบวกๆ นะคะป้าจ๋า เนี่ยมันกี่นาทีแล้วเนี่ย หนูต้องเตรียมตัว <laughs> ขอบคุณพี่บัว ขอบคุณพี่กันนะคะ ผ่านไป 11 นาทีอย่างรวดเร็วเลย พี่นัทขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่หนูว่าหนู ถ้าเกิดมีแดดนะ หนูว่าลงไปสวนนะ <laughs> หนูสบายกว่า แต่พอมันไม่มีแดดเลยดูสิ ฝนก็ตกแบบลงเม็ด พี่ไม่เคยกิน เดี๋ยวต้องลอง พี่หน่อย อร่อยนะ หนูว่ามันอร่อยดี นานแล้วไม่ได้มาบ้านพี่สาว <laughs> น้องกระปู สวัสดีค่ะ พี่ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์ด้วยแหละ ไลฟ์ไม่เป็นเวลา เว้ย หันข้างไม่ตรง ไลฟ์ อุ้ยจ้ะ ไลฟ์ไม่ค่อยเป็นเวลาของพี่นะ อันนั้นเตะกล้อง แล้วก็บางวันพี่ก็มาเร็ว บางวันพี่ก็มาช้า แล้วก็พี่ก็มาแป๊บเดียวอะไรเงี้ย น้องก็ไม่ทันหรอก อะไรเงี้ย พี่นานบอกคุณกระปู สวัสดีค่ะ น้องกระปูนะคะ น้องกระปูคนสวยนะคะ ขอบคุณเด้อจ้า น้องอุดดี้ก็มา อุ้ย สวัสดีค่ะ น้องอุดดี้ น้องอุ้ย พี่ก็แวะมาทักทายแป๊บหนึ่งเนาะ น้องอุดดี้ น้องอุ้ยอ้ายนะคะ มีคลิปใหม่หรือยังเนี่ย <laughs> พี่ไม่เห็นมันแจ้งเตือนมาเลยอะ <laughs> พี่ก็ไม่ได้เข้าไปดู แต่บางทีพี่ก็แวะไปดูคลิปเก่าอยู่นะ แต่พี่ก็ไม่ได้เม้นอะไร เราก็เกรงใจ มันนานแล้ว <laughs> อุ๊ย น้องปลา น้องปลา สวัสดีค่ะ ป้าจ๋า เดี๋ยว เดี๋ยว น้องปลาก็บอก เอ้ย พี่บัวก็บอกสวัสดี คุณกระปู เอา คุณเดี่ยวก็มาเหรอคะ คุณเดี่ยวไกรโพ โอ้ย ตายแล้ว อ่านคอมเมนต์ไม่ทันเนี่ย แล้วก็ว่าจะแวะมาสักแป๊บ ว่าจะลงไปข้างล่าง ทีนี้ฝนมันมืดๆ ครึ้มๆ ก็เลยเดินกลับมาคืน น้องปลา น้องอุ้ยอ้าย พี่หน่อยบอกน้องปลา น้องอุ้ยอ้าย ป้าจ๋าบอกสวัสดีค่ะ น้องอุดดี้ ป้าจ๋าบอกสวัสดีค่ะ น้องกระปู พี่หน่อยบอกน้องปลา น้องอุ้ยอ้าย น้องอุดดี้บอกสวัสดีค่ะ พี่บัวบุษบง พี่บัวบุษบงก็สวัสดีน้องอุ้ยอ้ายด้วยนะคะ น้องอุดดี้ น้องหมาพาตะกุย สวัสดีอุดดี้ ป้าจ๋าพาสุข สวัสดีน้องปลา น้องกระปู สวัสดีค่ะคุณอุดดี้ น้องปลา สัตว์โลกน่ารักบ้านปลาหลี บอกพี่อุ้ย พี่อุดดี้ สวัสดีค่ะ คุณเดียวบอกสวัสดี ร้อนๆ 37 องศาครับ โอ้โห ทางนี้หนาวมากเลย เช้าๆ มา 4-5 องศาเนี่ย เบื่อมากเลย กลับมาหนาวอีกแล้ว น้องปลา เอ้ย น้องหมาพาตะกุยบอกน้องปลา สัตว์โลกน่ารักบ้านปลาหลี คุณกระปู สวัสดีค่ะ พี่บัวบุษบง สตอรี่ก็บอกน้องปลา น้องปลาสัตว์โลกน่ารักบ้านปลาหลีก็บอกคุณเดียว สวัสดีค่ะ ป้าจ๋าบอกคุณเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอุดดี้ น้องอุ้ย น้องอุดดี้ก็บอกสวัสดีค่ะพี่หน่อย สวัสดีค่ะป้าจ๋า น้องอุดดี้บอกนะคะ โอ้ย อ่านไม่ทันเลย อุ้ย น่ารักจังเลยทุกคน ขอบคุณมากๆ ค่ะ น้องกระปู สวัสดีค่ะ คุณบัวบุษบง <laughs> ไม่ใช่ป้านะ คุณบัวบุษบง พี่บัวก็บอก เดี่ยวไกรโพ สวัสดีค่ะ พี่หน่อยก็หัวใจกอดๆ นะคะ น้องปลาสัตว์โลกน่ารักบ้านปลาหลี ปลาอยู่ในห้างค่ะ พี่เพิ่งส่งของเสร็จมาใช้ตังค์ เอ๊ะ <laughs> ใช้ด้วยคนได้ไหมอ่ะ พี่นันบอกคุณอุดดี้ สวัสดีครับ น้องกระปูบอกบ้านหนูก็ฝนตกนะคะ ของพี่ก็ตกทั้งตกทั้งหนาวเนี่ย พี่ละเซ็งเลย คุณเดียว สวัสดี FC ป้าจ๋าครับ พี่บัวบุษบงสตอรี่ ทักทายทุกบ้านจ้า คุณเดี่ยวไกรโพ สัตว์โลกน่ารัก สวัสดีครับ พี่น่านนครชาแนล ดอกน้องปลา สวัสดีครับ ป้าจ๋าหัวใจบวกๆ นะคะ พี่น่านก็บอกว่าคุณเดี่ยวสวัสดีครับ พี่บัวบุษบงนะคะ หัวใจกดๆ คุณเดี่ยวไกรโพ สวัสดีครับคุณน่าน พี่บัวบุษบงส่งสติกเกอร์น่ารักน่ารักมาให้นะคะ แล้วก็คุณเดี่ยวไกรโพบอกสวัสดี FC พี่บัวสตอรี่ครับ พี่หน่อย <laughs> ส่งสติกเกอร์ตกใจมานะคะ น้องปลาสัตว์โลกน่ารักบ้านปาลีบอกพี่น่านขา <laughs> ขาแบบยาวๆ นะคะ ป้าจ๋าบอกคุณเดีย สวัสดีค่ะ น้องกระปูชาแนลนะคะ ดอกอะไรคะพี่เปีย มันชื่อว่าดอกอาร์ติโชกค่ะ มันก็เป็นผักชนิดหนึ่งนะคะ น้องปู สวัสดีครับ ชีวิตติดดิน in เยอรมนี น้ำเย็นๆ สักแก้วไหมครับ โอ้ สวัสดีทุกคน น้องปาลีก็บอกสวัสดีทุกคน มันเป็นผักชนิดหนึ่งค่ะ น้องกระปู มีชื่อว่าอาร์ติโชก ก็เป็นผักที่มีประโยชน์มากๆ เลย มีทั้งวิตามินมากมาย แล้วก็ ไม่เป็นไรค่ะน้องปลา เดี๋ยว <laughs> ได้เลย ได้เลย ไปเที่ยวให้สนุกนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะลงแล้วเนี่ย 16 นาทีแล้ว ตาย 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 เดี๋ยวพี่ขอเล่าเกี่ยวกับอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะ มันก็เป็นอาร์ติโชกนะ เป็นผักชนิดหนึ่ง แล้วก็มีประโยชน์มากๆ เลย มีธาตุเหล็กสูง มีวิตามินสูงนะคะ รสชาติก็ดีนะคะ รสชาติก็อร่อยเหมือนกัน เมื่อวานทำไอ้นี่ก็ไปว่าจะตัดลงช่องอยู่ แต่ว่าไม่รู้จะขยันหรือเปล่านะ ทำถ่ายคลิปไปแบบ พี่เคน สวัสดีค่ะ พี่เคนบอกคิดถึงทุกคนนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับ พี่เคน หนูกำลังจะลงแล้วพี่ แต่หนูอยากโม้เกี่ยวกับอันนี้สักหน่อย เมื่อวานทำไอ้ลาซา เขาจะเรียกลาซาเน่เนาะ ลาซานญ่า ลาซานญ่าอาร์ติโชกไปนะคะ สบายดีค่ะพี่เคน ขอบคุณค่ะ พี่เคนเป็นยังไงบ้างคะ น้องหมาพาตะคุยบอกพี่เคน ย่าวันอยู่ทางนี้ <laughs> พี่หน่อยก็พี่เคน คิดถึง คิดถึง เอาทำยังไงดี กำลังคิดถึง คิดถึงเพื่อนๆ อยู่เลย แต่ว่ามันเลยไป เอา 20 นาทีแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ เอา 20 นาทีเนาะ เหลืออีก 2 นาที <laughs> โอ้ย เสียงหัวเราะ สวัสดีคุณเคนดงนาวา รับน้ำเย็นสักแก้วไหมครับ พี่น้องกระปูบอกรับสองแก้วจ้า คุณไกรโพ <laughs> พี่น้องปลาก็บอกพี่เคนค่ะ โอเค คุณเดี่ยวก็บอกดอกนี้จิ้มน้ำพริกปลาร้าอร่อยไหมครับ จิ้มน้ำพริกหน้าปลาร้าน่าจะไม่ค่อยเข้าอ่ะค่ะ เพราะว่าเนื้อข้างในเขาจะคล้ายๆถั่ว ไอ้ตรงเป็นเนี่ย มันจะมีความนุ่มเหมือนถั่ว จิ้มน้ำพริกปลาร้าน่าจะไม่อร่อย แต่ถ้าเอาไปทอดหรือว่าไปผัด ไปผัดก็น่าจะได้อยู่ <laughs> เดี๋ยว แบบยาวๆเลย <laughs> เอ้ย ไม่ได้เลยสิพี่เคน หนูกะว่าจะมา 20 นาทีนะเนี่ย แล้วตอนนี้ดูเวลาก่อนนะ มันจะมาแค่ 20 นาที โอ้ หนูหมดเวลาแล้ว หนูเหลือเวลาอีก 3 นาทีเต็มที่อะ อีก 3 นาทีเต็มที่แล้วหนูจะไปละ หนูต้องไปข้างนอกด้วยค่ะพี่ คิดถึงทุกคนนะ อยากเม้าท์มอยเนาะ เวลา 15-20 นาทีเนี่ย คือมันไม่พอเลยเนาะ อ๋อ มันกินยังไงคะ อ๋อ สำหรับที่นี่เขาก็จะปอกนะน้องกระปู เขาจะปอก ปอก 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 เดี๋ยวพี่จะทำให้ดู แต่ว่ามันต้องใส่ถุงมือนะ มันจะมือจะดำง่ายมากเลย พี่ก็จะปอกแบบนี้เนาะ ปอกจนมันถึงกลีบที่ว่ามันอ่อนน่ะ อันนี้ซื้อมานานแล้วน่ะ 3-4 วัน เอ้ย ไม่ใช่ 3-4 วันสิ น่าจะ 5 วันแล้ว มันก็เลยจะเหี่ยวหน่อย จริงๆ แล้วมันจะต้องสดกว่านี้ค่ะ เราเอามา 5 วันแล้ว มันก็เลย เราก็จะปอกจนถึงแบบไอ้ขาวๆ เนาะ จากนั้นเราก็ตัดครึ่งดอกตรงนี้ พี่เคนบอกลูกค้ายาว <laughs> ตัดครึ่งดอกตรงนี้ แล้วโอ้โห มือพี่ แล้วก็ปอกเปลือกออกตรงนี้ แล้วก็ตัดแค่นี้เนาะ ประมาณนี้ ปอกเปลือกตัดหัว แล้วก็ผ่า ผ่าเป็นสี่ เราจะเอาไปนึ่ง หรือจะเอาไปอบ หรือจะเอาไปผัด ก็ได้ ได้หมดเลย พอมันสุกแล้วมันก็อร่อย มันก็อร่อยอยู่ <laughs> สีมันจะซีดนิดนึงเนาะในกล้องอะ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละค่ะ แต่ว่าเวลาเราปอกก็ต้องระวังนิดนึงนะ มันจะทำให้มือเราดำได้ <laughs> ดำแบบว่าล้างไม่ออกเลยนะ ใช้เวลา ใช่ค่ะ เป็นตาแซ่บค่ะ พี่ก็ ถ้าอบก็อร่อยนะ พี่ก็เคยเอามาอบ แล้วก็เอาไปอบกับชีสก็อร่อยเหมือนกัน ในขวดนี้ก็ใช่ค่ะ อันนี้หนูเอาไปต้ม ต้มประมาณ 20 นาที แล้วก็เอามาใส่ในน้ำมันไว้ รสชาติดีมากเลยเนี่ย กินเปล่าๆ ได้อร่อยค่ะ อันนี้ก็ใช่ แต่ว่าต้มก็คือเราก็จะต้มกับน้ำส้มสายชู แล้วก็ต้มกับไวน์ด้วย ก็คือส่วนผสมก็จะมีไวน์ มีน้ำส้มสายชู แล้วก็มีน้ำ แล้วก็เกลือ แล้วก็ใบกระวาน แล้วก็ไปต้มประมาณ 20 นาทีเนาะ จากนั้นก็เอามาใส่ขวดไว้ มันจะหอมมากเลยอะทุกคน กินเปล่าๆ อร่อยอร่อย หนูชอบกินเหมือนกันนะ อร่อยมากเลย มันได้รสชาติความเปรี้ยวนิดๆ ของน้ำส้มสายชู แล้วก็ความหอมของไวน์ขาว แล้วก็มีกลิ่นใบกระวานนิดๆ แล้วก็ใส่ออริกาโนนิดนึง โอ้ย หอมมากเลย รสชาติดีมากเลยค่ะ <laughs> โอ้โห โม้มากเลย Pia Pattaravade วันเนี้ย เดี๋ยวขอบคุณนะคะ เดี๋ยวขอบคุณเพื่อนๆ ก่อนค่ะ เพราะว่าหนูมีเวลาอีก 1 นาที หนูก็ต้องไปแล้ว <laughs> วันนี้มีความสุขมากๆ เลยนะคะ ก็ขอบคุณพี่น่านนะคะ พี่น่านนครชาแนล ขอบคุณป้าจ๋าป้าสุข ขอบคุณพี่หน่อยชีวิตติดดิน in เยอรมนี ขอบคุณพี่กัน พี่กัน in เดนมาร์กนะ ไม่รู้หนูพูดชื่อถูกหรือเปล่า ขอบคุณย่าวันวันนะคะ น้องหมาพาตะกุย ขอบคุณพี่บัว บัวบุษบงสตอรี่นะคะ Thank you my friend มาริสอะไร cooking ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า ขอบคุณน้องกระปูชาแนลนะคะ ขอบคุณน้องปลา ปาลี 108 อาชีพนะคะ ขอบคุณน้องอุดดี้ น้องอุยอ้าย ขอบคุณพี่เคน พี่เคนดงนาวานะคะ คุณเดี่ยวไกรโพ หนูลืมชื่อใครไปบ้างคะทุกคน น้องกระปู น้องกระปูพี่พูดแล้วเนาะ หนูลืมชื่อใครไปบ้าง น้องปลา สัตว์โลกน่ารักบ้านประเดี๋ยวทุกคนจ๋า หมดเวลาของ Pia Pattaravade แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะหาเวลามาใหม่อีกนะ วันนี้สามารถโบกมือบ๊ายบายได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆ เลย ขอบคุณมากๆ เลย น้องหมาพาตะกุย ย่าวันวัน โบกมือบ๊ายบายได้เลยนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอโทษที่มีเวลาน้อย เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันใหม่นะคะ <laughs> เดี๋ยวเอาแว่นมาใส่ก่อน เอาแว่นมาใส่ก่อน มันมองไม่เห็นตัวเลข <laughs> คนแก่เนาะ อ่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ป้าจ๋าพาสุข น้องกระปูชาแนลนะคะ พี่หน่อยชีวิตติดดิน in เยอรมนี สัตว์โลกน่ารักบ้านปลาหลีนะคะ พี่น่านนครชาแนลนะคะ พี่เคนดงนาวะ คุณเดียวไกรโพ พี่บัวบุษบงสตอรี่ พี่กันเดนมาร์กนะคะ แล้วก็มีใครอีกแต่ก็พูดไปบ้างแล้วแหละเนาะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะคะ ไลฟ์หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ